วัตถุประสงค์ที่จัดงานในครั้งนี้นะครับ ก็มีทั้งนิทรรศการการโชว์พระสมเด็จวัดระฆังครับ รวมถึงสมเด็จพระปิลันด้วยนะครับ และรวมถึงสมเด็จวัดระฆังหลังคอนด้วยนะครับ ก็วัตถุประสงค์ที่จัดงานนี้ขึ้นมาก็เพื่อจรรโลงไว้ซึ่งพุทธศาสนา และก็คืออยากขยายกิตติศัพท์ กับเจ้าพระคุณสมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสีนะครับ แล้วก็ตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนาและวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนาก็คือวันที่ หลวงปู่โตสิ้นชีวิตตักใสหรือว่ามรณภาพหรือมรณการนะครับ ผ่านมาแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ปีนะครับ ด้านหลังที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ ก็เป็นการแจกข้าวสารอาหารแห้งครับ ให้กับผู้ที่ยากไร้หรือว่าผู้ที่ขาดแคลนนะครับ ก็ เราจะทำเป็นประจำอยู่ทุกปีนะครับ โดยมีพระเดชพระคุณนะครับ พระวชิระธรรมโคสินะครับ หรือว่าท่านเจ้าคุณต้นนะครับ ได้เป็นผู้ดำเนินการ แล้วก็มีพวกศิษยานุศิษย์นะครับ ของทีมงานระฆังแปดนะครับ ก็เป็นร่วม ทำบุญกันมานะครับ เราก็เลยจัดงานได้แบบนี้นะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับ ที่ได้ร่วมบุญมานะครับผม ก็ขอบคุณสถานที่นะครับ โรงเรียนสตรีวัดระฆังนะครับ แล้วก็ผอ.โรงเรียนแล้วก็ผอ.เขตด้วยนะครับ ที่ได้มาร่วมกันแจกข้าวสารอาหารแห้งนะครับ ก็ อนุโมทนาบุญทุกท่านด้วยนะครับ
ครับพี่ดับสวัสดีครับ
ครับ
วัตถุประสงค์ในการจัดงานครั้งนี้ครับผม
วัตถุประสงค์ของ งานที่จัดที่วัดระฆังนะครับปีนี้ก็เป็นเป็นวันคล้ายวันมรณภาพของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับครบรอบหนึ่งร้อยห้าสิบสามปีนะครับ ผมเรียกสั้นๆก็คือพระครูต้นนะครับที่ที่ ผมเคารพนะครับก็ได้ได้เชิญ ให้มาร่วมกิจกรรมดีๆในวัดระฆังนะครับก็มีการโชว์พระ วัตถุมงคลของสมเด็จโตพรหมรังสีนำมาโชว์กันในในวันนี้นะครับก็ให้ คนที่อยากดูพระเครื่องเป็นหรือว่าอยากดู ชมบารมีองค์จริงนะครับก็ได้ได้ มาเผยแพร่วันนี้นะครับวัตถุประสงค์ในการจัดงานของวัดระฆังปีนี้ก็คือเผยแพร่ นะครับเรื่องความถูกต้องเกี่ยวกับเรื่องวัตถุมงคลนะครับพิมพ์อะไรทรงอะไรนะครับมีกี่วัดมีกี่พิมพ์นะครับวันนี้เรารวบรวมกันมาในห้องนิทรรศการที่พระครูต้นเขาจัดไว้แล้วนะครับก็มีด้วยกันหลายคนนะครับที่เป็นนักเล่นพระที่ มีคุณภาพแล้วก็เล่นพระดีเล่นพระแท้นะครับก็มารวมกันแล้วก็ส่วนด้านลานนี้ก็จะเป็นการ ทำบุญแจกข้าวสารนะครับเพื่อให้ คนยากไร้นะครับแล้วก็มี ทำบุญไหว้พระนะครับใครที่ชอบพระนะครับจะไม่มีใครไม่รู้จักเลย นะครับวัดระฆังเนี่ยทุกคนต้องรู้จักนะครับแล้วหลายๆท่านก็มารวมตัวกันในวัน คล้ายวันมรณภาพมรณภาพของท่านสมเด็จโตพรหมรังสีเนี่ยแทบทุกปีรวมกระทั่งตัวผมด้วยครับ ขอบคุณครับ
เอ่อวันนี้ก็ต้องขออนุโมทนาบุญ อาจารย์สุภชัยสายัน เอ่อคุณนิวเมืองชน คุณดามสุพรรณคุณนัทเมืองชน คุณเต้สระบุรีคุณอ้วนลอยฟ้าแล้วก็คณะของอาจารย์สุภชัยทุกท่าน วันนี้ที่ได้เสียสละ เวลา นำพระสมเด็จ ที่มีมูลค่ามากมายมหาศาล มาให้ ศรัทธาสาธุชนผู้ที่มีความสนใจในพระเครื่องพระสมเด็จวัดระฆังได้รับชม ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง นี้ณโรงเรียนสตรีวัดระฆัง ถือว่า คนที่มา ดูนิทรรศการนี้จะได้ความรู้ และนำไปต่อยอด เอาไปเรียนรู้ในในสาขาอาชีพของ วิชาการดูพระเครื่อง แล้วก็ต้องขอขอบคุณโรงเรียนสตรีวัดระฆังโรงเรียนโคสิตสโมสรที่อนุเคราะห์สถานที่ ให้ใช้จัดงานในครั้งนี้ ก็พอวันนี้ เราชมนิทรรศการเสร็จทางวัด แล้วก็ทางลูกศิษย์ ของอาตมาเนี่ยทุกคนก็ได้ร่วมกันบริจาคข้าวสารอาหารแห้งมาเพื่อ แจกให้กับคนในชุมชน แล้วก็บุคคลที่ยากไร้ เพื่ออุทิศถวาย เป็นกุศลแด่เจ้าคุณสมเด็จพระจันทร์โทมรังสีเนื่องใน มรณการครบรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ปีในวันนี้ก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับลูกศิษย์ทุกคน ที่ได้ร่วมกันบริจาคของในครั้งนี้ ด้วยดีด้วยกันตลอดมาเป็นประจำทุกปีก็ขออนุโมทนา
ครับเนื่องในโอกาสที่วันครบรอบหนึ่งร้อยห้าสิบสามปี วัน มรณภาพขององค์สมเด็จ พระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับพวกเราลูกศิษย์ มีความเคารพนับถือในตัวท่าน นะครับ ก็ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมในครั้งนี้ขึ้น เพื่อรำลึกถึงพระเดชพระคุณท่าน นะฮะแล้วก็เป็นการเผยแผ่เกียรติคุณขององค์สมเด็จพระพุทธจารย์โต สมเด็จพระปิลันสมเด็จพุทธโฆษาจารย์องค์ที่สร้างหลังค้อนนะครับ ก็พวกเราก็เลยรวมใจกันมา เรียนให้ท่านพระวชิระ โคสิตนะครับวชิรธรรมโคสิตนะครับ ได้ช่วยเป็นธุระให้ในการเรื่องหาสถานที่ที่เราจะจัด โชว์นิทรรศการพระของสมเด็จทั้งสามองค์ที่สร้างในวาระต่างๆกันที่วัดระฆังนี้นะครับ วัตถุประสงค์ในการจัดงานข้อนี้ข้อแรกข้อที่สองเนี่ยก็จะเป็นการขยายฐานความรู้เรื่องพระสมเด็จวัดระฆังพระสมเด็จบางพรหมให้ถูกต้องแล้วก็ให้ประชาชนทั่วๆไป ได้รับทราบข้อมูลได้เห็นองค์พระได้รับความรู้แล้วก็ได้ส่องดูพระด้วย เอ่อก็จะมีพระสมเด็จ วัดระฆังพระสมเด็จบางพรหมมาให้ ประชาชนทั่วไปได้ดูองค์พระจริงๆเนี่ยรวมแล้วเป็น ทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยสิบหกองค์นะครับเมื่อวานเนี่ยให้ดูหนึ่งร้อยห้าองค์แล้วก็ยังมีพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์อกครุฑให้ ได้ส่องดูองค์จริง นะครับได้ให้ส่องดูเมื่อวานนี้จะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ พิมพ์ใหญ่แล้วก็เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่อีกหนึ่งองค์นะครับวันนี้ก็จะเป็นพิมพ์ฐานแซมกับพิมพ์อกครุฑที่ให้ส่องดูองค์จริงๆนะครับ วัตถุประสงค์อีกข้อหนึ่งก็คือเพื่อที่จะได้ ให้ทุนการศึกษากับเด็กนักเรียนโรงเรียนสตรีวัดระฆังแล้วก็โรงเรียน ชั้นประถมของวัดระฆังด้วยนะครับ ก็วัตถุประสงค์หลักๆก็จะมีเท่านี้ครับ
ครับก็สำหรับวัตถุประสงค์ในงานวันนี้นะครับก็จริงๆแล้วก็จุดเริ่มต้นมาจากทาง วัดระฆังเนี่ยนะฮะก็ได้มี อยากจะจัดกิจกรรมนะฮะเพื่อโชว์วัตถุมงคลนะครับของพระสมเด็จซึ่งวันนี้ตรงกับ วันมรณภาพของสมเด็จพระยานโตนะฮะหนึ่งร้อยห้าสิบสามปีนะครับก็เลยทางวัดเนี่ยร่วมกับทีมงานเนี่ยนะครับก็อยากจะเผยแพร่วัตถุมงคลให้ ประชาชนได้เห็นพระแท้องค์จริงนะครับของว่าพระสมเด็จวัดระฆังพระสมเด็จบางพรมเนี่ยมีรูปทรงหน้าตาเนื้อหาเป็นยังไงนะครับก็เลยมีการ ริเริ่มจัดกิจกรรมนี้ขึ้นนะเพื่อผมคิดว่าเป็นประโยชน์นะครับกับผู้ที่ให้ความสนใจเพราะที่สำคัญคือพระสมเด็จเนี่ยถือว่าเป็นจักรพรรดิของพระเครื่องอยู่แล้วนะครับผู้ที่ให้ความสนใจเนี่ยก็มีมากมายนะครับผมเชื่อว่างานนี้ ท่านใดที่ได้มา เมื่อวานนี้หรือวันนี้นะครับผมเชื่อว่าจะได้รับประโยชน์นะฮะในความรู้เกี่ยวกับพระสมเด็จแน่นอนนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีนะครับ ก็ วันนี้นะครับก็ถือว่าได้พบปะ พี่ๆเพื่อนๆแล้วก็ เอฟ ซี ที่หลงไหลในพุทธคุณของพระเครื่องนะครับโดยเฉพาะพระสมเด็จวัดระฆังวัดบางขุนพรหมวัดเกศโยนะครับ ก็มากันเนืองแน่นเลยนะครับ ก็ฝาก เอฟ ซี แฟนเพจนะครับติดตามนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารและช่องทางการติดต่อนะครับผมด้านหลังผมนี้ก็มีพี่ๆวงการพระเครื่องนะพี่ป๋องสุพรรณพี่เต้สระบุรีก็มานะพี่ดงพี่ดามก็มาหมดนะครับพี่นิวด้วยอยู่ครบเลยนะครับวันนี้ ก็ถือได้ว่าเป็นการ จัดงานนิทรรศการ พระเครื่องนะครับที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นในครั้งแรกของวัดระฆังนะครับที่จัดขึ้นนะครับที่ว่าโชว์เฉพาะพระวัดระฆังอย่างเดียวไม่ไม่ใช่โชว์เฉพาะเบญจภาคีนะครับมีเฉพาะวัดระฆังบางขุนพรหมวัดเกศโยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับเข้าติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ ทุกช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ด้านข้างนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ครับผม ขอบคุณนะครับ